นอนเลยได้ไหม
สวัสดีครับ FC วันนี้แดดร้อนมากๆนะครับร้อนมากๆเลย ตอนนี้ผมว่าน่าจะประมาณ 40 องศาได้หรือเปล่าร้อนมากๆก็ผมบอกว่าจะมีช่างนะครับเข้ามาทำฝ้า ตรงด้านบนนะเพราะว่า คือ เป็นฝ้าที่เอาไว้กันพวกแมลงเข้ามานะครับ FC ชอบโป่งๆเนี่ยเข้ามาแล้วออกไปแบบประมาณนี้ FC แต่พอมาอยู่แล้วเนี่ย มันมียุงนะครับมันมียุงเข้ามา ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวคงต้อง ติดมุ้งลงมุ้งลวดนะฮะติดมุ้งลวด แต่ติดมุ้งลวดมันก็คงไม่อยู่ ถ้าหากว่าข้างบน มันแบบว่ามันโล่งนะครับ พี่ช่างก็เข้ามาทำ วันนี้ เนี่ยครับ มาทำวันนี้3คนก็ ตะกุตะกะพอสมควรเพราะว่าพื้นที่ ข้างในก็จะแคบๆหน่อย นี่ฮะแคบๆหน่อย ก็ตอนแรกก็จะโล่งๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ FC โล่งๆแบบนี้ นี่ฮะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูอีกห้องหนึ่งตอนนี้ เริ่มทำเมื่อเช้านี่เองนะ FC นี่ห้องนี้ เราเสร็จแล้วก็กำหนดงานนะครับผม คิดว่าน่าจะเสร็จภายในวันนี้นะครับ แล้วก็มีเก็บงานนิดหน่อยพรุ่งนี้ วันนี้คือตีโครงแล้วก็ใส่ฝ้าเรียบร้อย มี FC พี่ๆหลายๆคนก็ส่งข้อความเข้ามานะครับในคอมเมนต์บอกว่าในเรื่องของการต่อเติมอะไรต่างๆเนี่ยช่วงนี้ยังไม่อยากให้ทำเลยนะครับผม ด้วยเหตุผลต่างๆ ก็น้อมรับคำแนะนำมานะครับ FC แต่ว่าคือถ้าหากว่าเราไม่ทำฝ้า นะครับเราไม่ทำฝ้าแล้วเราติดมุ้งลวดไม่ได้ เพราะแมลงกับยุงเนี่ยก็จะผ่านมาทางนั้นนะครับ ถ้าหากว่าเรา อยู่ในห้องเนี่ย คือใน1วันเนี่ยถ้าเราไม่เปิดประตู ไม่ปิดประตูบ่อยๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเป็นไรเท่าไหร่แต่ถ้าหากว่าเรามีการเดินเข้าออกห้องบ่อยๆทั้งวันเนี่ย มันจะมียุงมีแมลงเข้าไปข้างในนะครับ บางทีก็ ด้วยความที่ว่า เราเปิดประตูเนาะ เปิดประตู แล้วบางทีแมลงที่อยู่ข้างนอกนะมันเข้าไปง่ายมาก ก็เลยคิดว่า ทำฝ้าไปเลย ใน ภายในเวลาประมาณ1วันเนี่ยก็น่าจะเสร็จนะครับ ก็ถามช่างเขา บอกว่า1วันก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็แค่มาเก็บงานต่างๆนิดหน่อย โอเคนะครับต้องขอบคุณ FC นะครับที่ คอมเมนต์เข้ามาแนะนำต่างๆ แต่คิดว่าถ้าไม่ทำนี่คงไม่ได้ คงต้องทำเพราะว่ามันต้องมีการติดมุ้งลวด เพื่อกันแมลงกันยุงต่างๆ เพราะว่าห้องที่เราอยู่เนี่ยมันมีการเดินเข้าออกตลอดทั้งวันเลยในช่วงที่อยู่นะครับ บางทีก็เปิดประตูแล้วก็ให้ลมเข้ามานอนในห้องอะไรอย่างเงี้ย ให้ลมเข้ามา ถ้าเราไม่ทำฝ้าเนี่ยยุงแมลงเนี่ยมันจะเข้ามาได้ง่ายมาก โอเคนะครับ อัปเดตอาการน้องเมย์ครับ ทานข้าวเที่ยงกันนะครับ วันนี้มี ผัด ไก่ใส่ขิง ผัดไข่ใส่แตง แล้วก็ต้มจืดนะฮะเป็นไงเมย์อาการวันนี้เป็นไงบ้าง
อาการก็เมื่อกี้เมย์ก็นอนนะคะแต่นอนไม่หลับแต่พอจะลุกขึ้นมากินข้าวก็รู้สึกง่วงเฉยเลย
เหมือนอยู่ในห้องก็ไม่ง่วงใช่ไหม ตอนนอนอยู่ไม่ง่วง
ก็แบบว่ามันไม่หลับ แต่มันก็ง่วงนิดๆแต่มันไม่หลับ
แต่พอลุกขึ้นมาปุ๊บอาการก็คือง่วงเลย
ง่วงมาก
อาจจะเป็นพี่เลือดลมก็ได้พี่ว่า พอลุกขึ้นมาปุ๊บเลือดลมมันก็เปลี่ยนไป
วันนี้นะคะพี่ คุณป้าท่านหนึ่งนะคะแนะนำว่า มันมีตัวยาหนึ่งที่เอาไว้ใช้ บรรเทาอาการแผลในปาก คือคามิโลซานเอ็ม เมย์ก็ฉีดใช่ไหมคะฉีดปุ๊บแสบเลย แต่แสบแป๊บเดียวแล้วมันก็เย็นแล้วมันก็หายแสบ แล้วก็ไม่แสบมาก ก็ขออภัยคือง่วงแล้วก็เบลอ นอนเลยได้ไหม
เพิ่งทานข้าวเสร็จนะ FC เมื่อกี้ มีอาการก็คือ
ตาจะปิด
ง่วง
พี่พยาบาลบอกว่ามันเป็นการ ที่ร่างกายเอาเลือดไปเลี้ยงที่กระเพาะอาหาร กับ มดลูก คือเลือดเนี่ย ตรงสมองอาจจะแบบว่า
น้อยลง
น้อยลง
อ๋อ แล้วไปอยู่ที่กระเพาะอาหาร เพื่อให้ผลิตอาหารให้เยอะมากขึ้น
กับมดลูกมั้ง แบบว่ามันลืมตาไม่ขึ้นเลย
ก็เดี๋ยวทานข้าวเสร็จก็จะไป
แต่ก็ใช้สติในการกินข้าวเพราะว่าหิว เรื่องกินมาก่อน เรื่องกินสามารถชนะ การง่วงนอนได้ เชื่อดิหัวถึงหมอนไม่หลับเหมือนคนเมาเลย อิ่มมากเลย โอ้ยเย็น เราจะเน้นเครื่องดื่มที่มีโฟเลตสูงนะคะ หนูสั่ง เมย์สั่งมาม่าอะไรสักอย่างมานะคะ แล้วก็ จมูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ กับผงนมแพะ BG แล้วก็โปรตีนถั่ว เน้นโปรตีนให้เยอะกว่าอย่างอื่น
อัปเดตนะครับ โอ้
ออกได้ปะ ออกไหม กูท่าอยู่
เรียบร้อย โครง เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว มาต่อกันด้านนอกนะครับทีนี้ ด้านในก็
ก็ยังมีตัว
อันนี้คือเจาะ ไม่ใช่เจาะสิ คือ ยึดผนังข้างบนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือ โป๊สีนะครับ ด้านข้าง โป๊ตรงขอบขอบ ก็เป็นหลังเล็กกระทัดรัดใน FC หลังนี้เป็นหลังเล็กกระทัดรัด ก็ทำไปก่อน คิดว่าถ้ายังไงพอต่อไปในอนาคตคงได้ไปอยู่หลังออฟฟิศนะครับผม นี่นะฮะก็ขึ้นโครงด้านนอก แล้วนะครับผม ตรงนี้ขึ้นโครงด้านนอก ประมาณว่าวันนี้น่าจะ ติดแผ่นติดอะไรเสร็จนะครับผม แล้วก็พรุ่งนี้ก็เก็บงานอีก นิดหน่อย ติดโป๊ะสีโป๊ะอะไร
โอ้เต็มมือออกมา
ประมาณวันนี้น่าจะติดเสร็จไหม ติดเสร็จอยู่เนาะ
แต่ว่า
แต่ว่าโป๊ะสีเก็บงานน่าจะพรุ่งนี้อีกนิดหน่อยเนาะ